สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนลำปลายมาศนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาคุณสมบัติเชิงกลของกระถางปลูกต้นไม้จากฟางข้าวและกาบกล้วย ร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ซึ่งมีคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ 1. นายสุรสิทธิ์ ปัตตาเทสัง 2. นางสาวพนิดาบัวทอง และ 3. ดิฉันนางสาวภานุมาศ ศรีพลกรังค่ะ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่เพาะปลูกมากที่สุดในประเทศไทย ในช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวจะเหลือเศษวัสดุเหลือทิ้งในนา คือฟางข้าว เกษตรกรนิยมกำจัดด้วยวิธีการเผา ซึ่งส่งผลเสียในด้านต่างๆ ทั้งดินและชั้นบรรยากาศ ดังนั้นจึงมีความสนใจที่จะผลิตกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้ ซึ่งฟางข้าวมีคุณสมบัติเป็นพืชเส้นใย สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ กาบกล้วยเป็นพืชเส้นใยที่มีความเหนียว และมีความยืดหยุ่นสูงคงทน สามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ถ้วยชามได้ แต่เนื่องจากกระถางมีส่วนประกอบของเซลลูโลส จึงนำนาโนซิงค์ออกไซด์ที่มีคุณสมบัติสามารถในการยับยั้งเชื้อราได้ เพื่อสามารถที่จะทำให้กระถางสามารถใช้งานได้นานขึ้น ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะผลิตกระถางจากฟางข้าวและกาบกล้วย ร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ซึ่งเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ สามารถลดปัญหาภาวะโลกร้อน และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรด้วยค่ะ
คำถามวิจัยครับกระถางต้นไม้จากฟางข้าวและกาบกล้วยร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์มีคุณภาพมากน้อยเพียงใด วัตถุประสงค์ครับ เพื่อผลิตกระถางจากฟางข้าวและกาบกล้วยร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์เพื่อศึกษาสมบัติเชิงกลของกระถางจากฟางข้าวและกาบกล้วยร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ตัวแปรที่เกี่ยวข้องครับ ตัวแปรต้นครับคือสัดส่วนระหว่างฟางข้าวและกาบกล้วยและตัวประสาน ตัวแปรตามคือกระถางต้นไม้จากฟางข้าวและกาบกล้วยผสมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ตัวแปรควบคุมคือฟางข้าวและกาบกล้วยที่บดหรือปั่นมีน้ำหนักรวม100กรัมแป้งสาลี200กรัมผสมกับน้ำในสัดส่วน3:1ของน้ำหนักแป้งสาลี ขอบเขตการศึกษาครับ ศึกษาสัดส่วนของฟางข้าวต่อกาบกล้วยเป็น 50:50 30:70 70:30 และสัดส่วนของฟางข้าวและกาบกล้วยต่อกาวแป้งเปียกเป็น200กรัม ต่อสัดส่วนของฟางข้าวและกาบกล้วยแต่ละสัดส่วน ศึกษาหาค่าการดูดซับน้ำ การพองตัว และความหนาแน่นของกระถาง โดยตัดชิ้นส่วนตัวอย่างของกระถางมาทดสอบครับ นิยามเชิงปฏิบัติการครับ กระถางต้นไม้จากฟางข้าวและกาบกล้วยหมายถึงวัสดุที่ได้จากการนำฟางข้าวและกาบกล้วยมาบดผสมกับตัวประสานแล้วอัดด้วยกระถางแม่แบบ นาโนซิงค์ออกไซด์หมายถึงสารที่มีสีขาว มีความสามารถในการทำลายหรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย คุณภาพหมายถึงความสามารถในการใช้งานกระถางได้แก่ ความแข็งแรง คงทน และระยะเวลาในการใช้งานครับ คุณสมบัติเชิงกลหมายถึงความสามารถในการแสดงลักษณะของกระถางออกมาได้แก่ การดูดซับน้ำ การพองตัว และความหนาแน่นครับ การดูดซับน้ำหมายถึงการดูดซึมของของเหลวไม่ให้ไหลออกมา โดยหาเปอร์เซ็นต์การดูดซับน้ำได้จากสูตรดังสไลด์นะครับ การพองตัวหมายถึงการขยายตัวของกระถางหลังจากการรดน้ำ หาเปอร์เซ็นต์การพองตัวได้จากสูตรดังสไลด์เลยครับ ความหนาแน่นหมายถึงน้ำหนักของกระถางใน1หน่วยพื้นที่ของกระถางจากการขึ้นรูป หาความหนาแน่นรวมได้จากสูตรดังสไลด์เลยครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากฟางข้าว เป็นการเพิ่มมูลค่าของวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร ได้กระถางต้นไม้จากฟางข้าวและกาบกล้วยร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ไว้ใช้ในการเกษตรได้ครับ
ค่ะวิธีการดำเนินการทดลองนะคะ โดยเราจะใช้วัสดุหลักๆ ได้แก่ แป้งสาลี ฟางข้าว กาบกล้วยและนาโนซิงค์ออกไซด์ค่ะ และอุปกรณ์นะคะจะได้แก่เครื่องชั่งดิจิตอล หม้อสแตนเลส ไม้พาย เครื่องปั่น ปีเปต บีเกอร์ และกระถางแม่แบบค่ะ ค่ะ และขั้นตอนในการทดลองนะคะ เราจะมีขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบค่ะ โดยเราจะนำฟางข้าวและกาบกล้วยมาตากให้แห้ง แล้วนำมาตัดให้มีความยาวประมาณ 1-2 เซนติเมตรค่ะนำมาปั่นด้วยเครื่องปั่นค่ะ หลังจากนั้นนำฟางข้าวและกาบกล้วยที่ปั่นอย่างละ 50 กรัมมาผสมรวมกันค่ะ และเตรียมนาโนซิงค์ออกไซด์ให้ได้ 20 กรัม หลังจากนั้นเตรียมฟางข้าวและกาบกล้วยตามขั้นตอนดังกล่าว โดยมีสัดส่วนเป็น 30 ต่อ 70 และ 70 ต่อ 30 ตามลำดับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวประสานค่ะ โดยเราจะชั่งแป้งสาลีให้ได้ 200 กรัม ผสมแป้งกับน้ำในสัดส่วน 1 ต่อ 3 ของน้ำหนัก ผสมให้เข้ากันจนแป้งกระจายตัวในน้ำ แล้วนำไปให้ความร้อนพร้อมทั้งกวนน้ำแป้งขณะให้ความร้อนค่ะ จนน้ำแป้งเปลี่ยนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนการขึ้นรูปกระถางค่ะ โดยเราจะนำฟางข้าวและกาบกล้วยทั้ง 3 สัดส่วน และนาโนซิงค์ออกไซด์ที่เตรียมไว้ 20 กรัม มาผสมกับกาวแป้งเปียก 200 กรัมค่ะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วใส่ลงในกระถางแม่แบบ หลังจากนั้นกดส่วนผสมทั้งหมดให้แน่นเลยค่ะ แล้วนำกระถางแม่แบบอีกใบนะคะ มากดบริเวณตรงกลางกระถางให้เป็นหลุมแล้วทิ้งให้แห้งค่ะ และค่อยๆแกะกระถางออกอย่างเบามือ แล้วทิ้งในที่อากาศถ่ายเทจนกว่ากระถางจะแห้งสนิทค่ะ
การดูดซับน้ำครับตัดชิ้นส่วนตัวอย่างขนาด5 คูณ 5 เซนติเมตรกระถางละ 5 ชิ้นจากแต่ละด้านของกระถางจำนวน 4 กระถางครับแล้วนำชิ้นตัวอย่างชั่งน้ำหนักก่อนแช่น้ำครับจากนั้นวางชิ้นส่วนตัวอย่างในระนาบเดียวกันกับผิวน้ำโดยให้ขอบบนเนี่ยอยู่ใต้ผิวน้ำครับเมื่อแช่ครบ 2 นาทีแล้วจึงนำไปชั่งน้ำหนักที่แน่นอนแล้วหาค่าการเฉลี่ยดังสูตรดังสไลด์เลยครับการพองตัวครับตัดชิ้นส่วนตัวอย่างขนาด5 คูณ 5 เซนติเมตรกระถางละ 5 ชิ้นจากแต่ละด้านของกระถางจำนวน 4 กระถางครับจากนั้นทำเครื่องหมายตำแหน่งที่วัดความหนาและวัดความหนาของชิ้นส่วนตัวอย่างก่อนแช่น้ำและแช่ชิ้นส่วนตัวอย่างในน้ำอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสเมื่อครบ 2 นาทีนำขึ้นมาและปล่อยทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องอีก 1 ชั่วโมงครับนำชิ้นส่วนตัวอย่างมาวัดความยาวตามตำแหน่งเดิมเป็นความหนาหลังแช่น้ำครับดังสูตรดังสไลด์ครับความหนาแน่นครับนำกระถางอบให้เรียบร้อยแล้วตัดชิ้นส่วนขนาด5 คูณ 5 เซนติเมตรบันทึกน้ำหนักชิ้นส่วนที่วัดได้และนำชิ้นส่วนไปใส่ถ้วยยูเรกาจะได้ปริมาตรออกมาโดยอาศัยการแทนที่ของน้ำและนำน้ำที่ล้นไปหาความหนาแน่นครับจากสูตรดังสไลด์เลยครับ
ค่ะสำหรับวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราจะวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ และเปรียบเทียบคุณสมบัติเชิงกลของกระถางในแต่ละสัดส่วน โดยใช้การวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว one way ANOVA ของการดูดซับน้ำ การพองตัว และความหนาแน่นของกระถางค่ะ โดยสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะได้แก่ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และ one way ANOVA ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการวิเคราะห์ข้อมูล ค่าการดูดซับน้ำของกระถาง สัดส่วน 50 ต่อ 50 มีเปอร์เซ็นต์ในการดูดซับน้ำมากที่สุด สัดส่วน 30 ต่อ 70 และสัดส่วน 70 ต่อ 30 มีเปอร์เซ็นต์ในการดูดซับน้ำใกล้เคียงกันค่ะ ค่าการพองตัวของกระถาง สัดส่วน 50 ต่อ 50 มีเปอร์เซ็นต์ในการพองตัวมากที่สุด รองลงมาคือสัดส่วน 30 ต่อ 70 และสัดส่วน 70 ต่อ 30 มีค่าพองตัวน้อยที่สุดค่ะ ค่าความหนาแน่นของกระถาง สัดส่วน 50 ต่อ 50 มีความหนาแน่นมากที่สุด รองลงมาคือสัดส่วน 30 ต่อ 70 และค่าความหนาแน่นน้อยที่สุดคือสัดส่วน 70 ต่อ 30 ค่ะ
ค่ะสรุปและอภิปรายผลการทดลองนะคะ พบว่าค่าการดูดซับน้ำที่มากที่สุดคือสัดส่วน 50 ต่อ 50 โดยมีค่าเท่ากับ 6.53% ค่ะ ซึ่งสัดส่วนนี้มีความเหมาะสมในการขึ้นรูปกระถางมากที่สุดนะคะ เนื่องจากสามารถดูดซับน้ำได้ดี และยังสามารถลดอัตราการรดน้ำในครั้งต่อไปได้ด้วยค่ะ ค่าการพองตัวนะคะ พบว่าสัดส่วนที่มากที่สุดคือ 50 ต่อ 50 มีค่าเท่ากับ 63.07% ค่ะ ซึ่งสัดส่วนที่มีค่าการพองตัวมากนะคะ จะทำให้กระถางสามารถถ่ายเทความชื้นของดินได้ดีค่ะ และยังทำให้รากพืชไม่เกิดการเน่าเสียด้วยค่ะ และค่าความหนาแน่นนะคะ พบว่าที่สัดส่วน 50 ต่อ 50 มีค่ามากที่สุด โดยมีค่าเท่ากับ 1.34 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ โดยกระถางที่มีความหนาแน่นมากนะคะ จะทำให้มีความเหมาะสมในการทำกระถางค่ะ เพราะทำให้กระถางมีความแข็งแรง คงทน และยังสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้นค่ะ และจากผลการเปรียบเทียบสัดส่วนของกระถางจากฟางข้าวและกาบกล้วยนะคะ พบว่าสัดส่วนของฟางข้าวต่อกาบกล้วยแต่ละสัดส่วนแตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ